ปัดฝุ่น บ้านเราอยู่ติดถนนต้องปัดฝุ่นทุกวัน ประตูประตูนี้ไม้มะค่านะคะเพื่อนๆสะสมมานานได้มาจากชายแดนเขมรนู่น บ้านสวนส้มจันทบุรี เขาเป็นสหกรณ์ทำไม้เมื่อก่อนก็เคยเข้าไปนะคะเพื่อนๆอันนี้มะค่า กรอบนี้คือพยุงนะคะเพื่อนเนี่ยวงกบประตูนี้เป็นพยุง และนี่ประดู่นะคะประดู่ สวยมาก มือจับนี้เป็นพยุงนะคะเพื่อน นี่พี่พรยังไม่คุ้นเลยขึ้นมาทีไรก็ตกใจเหมือนมีเด็กมา ส่อง ส่อง ส่องคอย อาวุธ อาวุธก็เตรียมพร้อมนะคะเพื่อน ปิ้ว